แม่นี้ ถ้าวุนบทไม่สึกแม่ไม่ต้องเสียใจนะแม่คิดถึงแม่ก็ต้องอดทนนะ
อดทนเลยเหรอลูก
ใช่เพราะว่าถ้าเราคิดถึงกันเราก็ต้องจากกันไปอยู่ดี
ทำไมใบบุญถึงอยากบวชครับ
อยากไปนิพพาน
อยากไปนิพพาน เพราะอะไรถึงอยากไปนิพพานนะลูก
นิพพานมันดีกว่าสวรรค์
แล้วถ้าหนูบวชหนูจะไม่คิดถึงแม่เหรอคะ ไม่คิดถึงแม่เหรอคะ
ไม่ แม่นี้ ถ้าวุนบทไม่สึกแม่ไม่ต้องเสียใจนะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าใบบุญนะแม่คิดถึงแม่ก็ต้องอดทนนะ
อดทนเลยเหรอลูก
ใช่เพราะว่าถ้าเราคิดถึงกันเราก็ต้องจากกันไปอยู่ดี
แม่จะบอกใบบุญว่า ถ้าเราไม่ได้ไปบวชเนี่ย เราถือศีลห้าอยู่ที่บ้านเหมือนปัจจุบันที่เราทำกันเนี่ย สมมติว่า ทุกๆวันที่ใบบุญทำนั่งสมาธิสวดมนต์ใช่ไหม แล้วก็ตื่นเช้ามาอาราธนาศีลห้าในทุกๆวันที่ใบบุญทำอยู่ทุกวันเนี้ยก็ดีอยู่แล้ว เข้าใจไหมครับ ถ้าเราไม่บวชก็เปรียบเสมือนเราบวชใจ จริงๆแม่ไม่ได้ห้ามใบบุญนะ ถ้าใบบุญอยากบวชแม่ไม่ห้ามเลย แต่ว่าตอนนี้ใบบุญยังอายุ5 ขวบครึ่ง หนึ่งใบบุญก็ยัง เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กบีบี ความช่วยเหลือตัวเองใบบุญยังไม่เยอะไงลูก ใบบุญยังซักผ้าเองไม่เป็น ใบบุญยังหาข้าวกินเองไม่เป็น เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจ
เมื่อไหร่ก็ตามถ้าใบบุญช่วยเหลือตัวเองได้ อันนั้นน่ะ ใบบุญค่อยบวช แบบถาวรเหมือนพี่สามเณรอย่างเงี้ย
ครับ
ใบบุญโอเคนะ
โอเคครับ
เราคุยกันแล้วนะครับ
คุยกันแล้วครับ
โอเค
อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะสุชตุสัพเพปุเรนโตสังฆปะจันโทปนามัสโสยถา ชุติภโสยถา สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายา คีติขายุโกภวะ อภิวาทสีเลสเนจังวุฒ ใจโนจตาธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังภะลัง เมื่อสุขเกิดสุขนั้นก็ดับไป เมื่อทุกข์เกิดทุกข์นั้นก็ดับไป นอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วคุณครับคุณยายเขาเกลียดเราเขาอิจฉาเรา เมื่อเขามีความสุขเราก็จะได้บุญนะครับ เราไม่ต้องไปว่าเขานะครับสิ่งที่เราควรทำเราควรต้องให้ทานเป็นอภัยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ใจดีสู้ๆนะครับ